ไอ้ไว้มึงบอกคนเลี้ยงยังว่ามึงคือคิกซี่มาแล้วอะ
กูเห็นแล้วเฮีย
<laughs> กูจะบอกมันทำไม
กูเห็นแล้วเฮียเงินกูหาย เงินกูหาย
ไม่มันไม่เรียกว่าเงินหายมันเรียกว่าเงินมันไหลเว้ย
จ้างสรรหาคำดีๆมาใช้เนอะ
ใช่ไหม
ไม่ดูสภาพความเป็นจริงเลย
ใช่ไหมเงินมันไหล
เออกูไม่ได้ขโมยกูแค่หยิบ
ไม่เห็นจะต่างกันเลย
<laughs>
หยิบโดยไม่ได้บอก
แม่งก็ไม่ต่างกับขโมยแล้ววะ
จิ้ม
อาจจะบอกแล้วก็ได้แต่อาจจะไม่ได้ยิน
เพื่อแบบว่าขยักหน้าแบบงึกอะไร
พูดในลำคอเหรอ
พยักหน้าแบบงึกๆไง
อย่างเงี้ย
มึงพูดในลำคอแหละจากสภาพละมึงไม่ได้บอกกูจริงๆหรอกกูไม่น่าเก็บพวกมึง
อาจจะพยักหน้าลำคอ
อะไรอย่างเงี้ย
มาเลี้ยงเลยแต่เลย
มึงไม่ได้เก็บพวกกูมาเลี้ยง
เป็นความโชคร้ายที่อยู่ดีมึงก็มาสปอนลงบ้านกู
เอ้ยเป็นไงล่ะ
ฮปปี้
เขาเรียกว่าสปอนได้ถูกจุด
<laughs>
ภูมิใจซะ
เออ
อ้าวภูมิใจแน่นอนการสปอนที่ถูกจุดที่ดีสาวมนุษย์โลกที่บุ้มบรัมกันเต็มไปหมดเลยดง
ด้วย โอ้ ย เหนื่อยใจ กูละเหนื่อยใจ
โอ้โหดูดิ บุ้มบัม
อะไรพวกบุ้มบั้ม
มึงก็รู้อยู่อะไรคือบุ้มบัมบุ้มบัมเซเบ้อาราเล่อร่อยเหาะ
มันมีเป็นคอนเซปต์ขนาดนั้นเลยเหรอวะน่ะ
ดูดิได้นั่งดูคลิปอยู่อะเป็นผู้หญิงซ่อมรถดูดิดูดิ
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยว
โอ้โห
แล้วกูควรต้องทำยังไง
กูอยากซ่อมรถ กูอยากให้เขามาซ่อมยานให้พวกกูจังเลย โอ้โหคนเลี้ยง
ดูเหี้ยอะไรคนเดียววะนะ
อุ้ยอะไรวะนั่นนะ ฮะ
ต้องได้เห็นแล้วจะรู้
นี่มึงยืม
อ่ะเดี๋ยวกูส่งให้มึง
เน็ตดูหนังโป
ไว้เดี๋ยวกูส่งให้มึงไอ้ไว้กูส่งให้มึงไปแล้วไว้มึงดูมึงดู
๊ โอ้
โหต้องรอ
ไอ้ไว้ยังโง่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่อยากให้ลูกเพจดูเลยอ่ะกูจะโอ้ เชื่อกูยังว่าต้องโห
กูดูตากูตากูลอยแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยสองตัว รอดปะ
โอ้โหมันผลักกูเข้าป้อมด้วย
ของแถมไหมสับ
เฮ้ยไอ้นี่
ไม่ได้ ยากยากอ่ะ
ไม่นะ ไม่นะไม่
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก เป็นไงไว้บึ้มบั้มมาเมื่อกี้
อย่าดูตอนนี้อย่าดูตอนนี้นะดูไม่ได้ เดี๋ยวพวกกูจะขยายใหญ่ไปมากกว่านี้มันไม่ได้เข้าใจไหม
มันจะพองตัว
แค่นั้นยังตัวใหญ่ไม่พออีกเหรอ
โอ้มันจะพองตัวนะ เออสวย
เฮ้ยห้าตัวห้าตัว
นี่กันไว้ให้ได้มังกรเลย
ห้าตัว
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 ห้าตัวเลยครับผมพี่
ต่อย
ต้องมาสู้
น้อง
ต่อยต่อย
กับแม่ง
นี่แน่
สู้กับแม่ง
นี่แน่
เออจะรัดมังกรนี่หารับดิฉันได้
ว้า
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เอาก่อนเอาก่อน
มาแล ว มาแล้วมาแล้ว
ไม่ตายนะเออสวย
ว้า
ครับผมมาแล้วผมมีอันตีอะครับผม
สวย สวยถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเออ
ผมมีอันตีอะครับผม
เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้เล่น
หายแล้ว
เฮ้ยคนเลี้ยงแม่งช้า
skill ผิดทาง
ไอ้เหี้ยคนเลี้ยงแม่งช้า
ขอโทษ อยู่ไกลอ่ะ
ทำไมตอนอยู่กับผัวไม่เห็นชักช้าอย่างงี้บ้างวะ
ติดหินทำไมต้องเทียบกูกับตอนอยู่กับผัวตลอดเลยวะฮะ
ตอนผัวทำอะไรเร็วๆ
ไม่เกี่ยวเลยไม่ใช่แหละ
เรียกเรียกปุ๊บปุ๊บปั๊บ
เออเอติปลุปะ
โอ้ย
ไอ้ไว้มึงเห็นที่กูส่งเมื่อกี้นี้ปะ โอ้เป็นไงกูอยากให้เขามาซ่อมยาเราเลยพอยาเราเสร็จแล้วก็ไปพร้อมเขาเลยไม่
ระวัง
เขาไม่เลี้ยงกูจะไปเลี้ยงเขาเฮ้ยมาดิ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 
มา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 เอ้
คนเลี้ยงระวังคนเลี้ยงระวัง
เออกา
โดนมัดไง
เฮ้ยอย่านะ
เฮ้ย
อย่านะ
เฮ้ยเออเอ้ยได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอามาให้ตายดิ
เร็ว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 
อย่านะ
เออสวยเออสู้มันไว้สู้
เออ
ไป
มัน
ตีเอ้ย
เอามันตีมันตีมันตีมัน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยจัดการมันเฮ้ยไปช่วยมันดิไปช่วยมันเร็วเข้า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 เรียบร้อยหายไปจากจอมอนิเตอร์
ขอความช่วยเหลือหนึ่งอัตรา
ระวังนะ
ขอความช่วยเหลือหนึ่งอัตรา
ระวังนะ
ไปแล้ว
ไปช่วยมันไปช่วยมัน
โอ้โห เฮีย เฮียทำอะไรมึง
เฮ้ยสวย สวยทำมาหาแดกกันหน่อยน้องครับ
skin กูตั้ง 5,000 เลยนะโว้ย
น้องครับเอาเลยครับโอ้โหโดนตีครับโดนตีแล้วครับเจ็บครับเจ็บครับ
เฮ้ย เฮีย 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 เฮีย
เจ็บครับเอ้ยเดี๋ยวมาสวยเดี๋ยวมาสวย
ใครเข้ามาข้างในวะนะเฮ้ยเอ้ยใครมาข้างในวะเอ้ย
เดี๋ยวมาสวย คนเลี้ยงแม่งเอาจริงว่ะเฮีย
อะไร
คนเลี้ยงแม่งเอาจริงว่ะไอ้สัส
เฮ้ย
โอ้ยเอาจริงไรแค่นั่งหายใจเองโถเอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่งขิงกันหมดเลยเหี้ยเอ้ย
ปาก แม่งจริงไอ้เฮียแม่งยกมาทั้งสวนแล้วมั้งไงไอ้สัส
เฮ้ยเฮียมึงดูป้อมดิป้อมแตกมึงดูป้อมดิป้อมแตกมันมีเอฟเฟกต์ด้วยไหม
อุ้ย อุ้ยป้อมแตกมีเอฟเฟกต์ด้วย
เออใช่ใช่
เป็นแมวพ่นอ้วก
โอ้ยมีตัวอ้อมมา
ตายแน่ เฮ้
ใช่มันอ้อมมาเอา
ย กูจะตายเอง
โอ้ยเฮีย
โอ้ยยากอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้เจ้าฮุจะ
เอง
ฮุจะ เฮ้ยสตาร์ททันทีไป skill ปกปัก
เอออีกตัวหนึ่งเออ
เอ้
เออ
โอ้ยโอ้โหเจ็บอะไรไปไม่อะไรไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไอ้คิบูล่ามันหน้าโง่เฮีย
แล้วบินไปแล้วบินไปแล้ว ไม่ใช่หน้าโง่ถ้าคำพวกกูจะพูดมันหน้า มันน่า มึงเลี้ยงพวกกูมานะคนเลี้ยงคำพูดคำจาคำหยาบมาจากพวกมึงทั้งนั้นเลย
กูเลย สรรหาว่าพูดเอง
ก็พวกกูพูดภาษามนุษย์ไม่ออกอ่ะ
เออใช่กูติดจากผัวมึงอ่ะ
แน่ใจ
กูติดคำพูดมาจากผัวมึงอ่ะ
มึงไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วก็เที่ยวแต่ที่แปลกๆระวังนะในป่าข้างซ้ายมี
<laughs> เผอิ
ถ้ามันยังเดินออกมานะ
ญว่าไดอารี่ชีวิตกูชอบ The Boy
ไปแล้ว เออเออ
หนัง The Boy อ่ะ
สมน้ำหน้าไปหาอะไรแปลกๆดูเองช่วยไม่ได้
จัดการมัน
หายแล้ว ระวังระวัง
ไอ้เหี้ยคนเลี้ยงกูพยายามช่วยมึงแบบ
ไม่น่าเลย ก็มันไม่ได้มันอ้อมจะเอาอยู่โถเอ้ยกูว่าจะฟิกออกมันก็มาซ้ายขวา ตายเลยว่ะแม่งเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กูยอมแพ้ กูจะบ้า
ดู ดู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 โอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
เอาเดี๋ยวกูแทงให้นะ
นี่แน่
ไอสัตว์
ทำไมคนอื่นไม่มาวะสามคนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยสามคนนะฮะไอเลสไอ
ไม่ได้สักตัว
อะไรไม่ตาย
ถอยเลยถอยเลย แล้วต้องเข้าไปอย่างนี้
เข้าเดสัตว์
อะไร
โอ้ยบัสไอ้เหี้ย
โอ้ยระวังระวังบัสมันอ้อมนั้นกูตันอีกแล้วกูโดนตันอีกแล้ว
ไม่เข้ากันเหรอ
มันดูดเลือดนี่หว่าโอ้อะไรพวกนั้นก็ไม่มา
ไม่ ประเด็นคือไม่ใช่ตรงไหนไม่ใช่คือไอ้เหี้ยสองตัวเหี้ยนี่แล้วป้อมมึงไม่ตีเรา
เปิดไมค์ได้ไหม
แบบ อารมณ์แบบ
บ้านพ่อมึงเล่น Stardew Valley มั้งไอ้เหี้ย
หรือว่าเราควรเล่นอีกแบบหนึ่งคุณขาคุณขาเล่นดีๆให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห พวกเฮียนี่เดี๋ยวบ้ากามขึ้นมาทันทีถอดเสื้อวิ่งแก้ผ้าดูด้วย
เดินตามเลยนะเดินตามเลยนะ
เดินตามเลยนะ
เดินตามเลยนะ
เบียวนะเบียวนะมันเบียวนะ
เออ
ต้องแบบว่าเวลเท่ากันของเท่ากันนะเบียวนะฉันไปคิริโตะคุงนะ
เยอะเฮียเลย มาแล้วมาแล้วแล้วแล้ว
โอ้ซื้อหมดแล้วซื้อหมดแล้วซื้อหมดแล้วสู้มัน ระวังมันแปลงร่างเป็นอันติสตันหยุดไว้ไปสตันหยุดมัน สู้เลยซอยเลยหายไปซอยเลยหายไปซอยเลยไปเลยคนเลี้ยงสู้มัน
ได้เหรอ
มึงเห็นมูหลาข้างบนเหรอ
สู้สู้สู้
เออ
เอ้ยจบเกมไอ้เหี้ย
เออ ไม่ดูแมปเลยไอ้โง่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเป็นคนเลี้ยงโง่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอาบ้านมาให้กูเลย ฮะใช่ไหมไว้เอาบ้านมาให้กู
ไม่ให้โอ้โห7.7เองอ่ะเล่นได้กากมากเลยแม่งเอ้ย
ยืนงงอยู่นั่นน่ะไอ้สัตว์ตบอยู่นั่นน่ะตีอยู่นั่นน่ะมึงไม่เห็นบุหลาแต่ว่าดันป้อมสุดชีวิตเลยด่ะ
ก็เห็นก่อนนะมันไม่เล่นไง
แม่งเอ้ย